แม่มดน้อย 13 พฤษภาคม 2568 ข่าวแรกนะคะบอร์ด NSL ไฟเขียว ทุ่มงบราว 870 ล้านบาทตั้งโรงงานใหม่ บอร์ด NSL ไฟเขียว ทุ่มงบราว 870 ล้านบาท ตั้งโรงงานใหม่รองรับการขยายธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายเบเกอรี่ทุกชนิด ผลิต ขายส่ง ขายปลีก ส่งออกผลิตภัณฑ์อาหาร และเครื่องดื่ม ข่าวต่อไป B8 รุกลงทุนเทคโนโลยี AI ต่อยอดโซลูชันรับมือโลกอนาคต B8 งบไตรมาส 1/68 มีกำไรสุทธิ 19.90 ล้านบาท กวาดรายได้จากการขายและให้บริการ 591.28 ล้านบาท รุกลงทุนเทคโนโลยี AI ต่อยอดโซลูชันรับมือโลกอนาคต ข่าวต่อไปโคโคโค่โค้งแรกรายได้โต 10.94% โคโคโค่เผยไตรมาส 1/2568 บริษัท มีรายได้รวม 1,550.55 ล้านบาท เติบโต 10.94% พร้อมเดินหน้าแผนลงทุนต่างประเทศทุ่ม 430 ล้านบาท ลงทุนขยายกำลังการผลิตในฟิลิปปินส์ รองรับความต้องการในตลาดอเมริกาและยุโรปที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com